เฮ้ย ปิ้ว ปิ้ว ปิ้วอาจจะ เฮ้ยเหี้ยอะไรนี่ เฮ้ยนี่จับหน่อย เฮ้ยอะไรนี้ เฮ้ยดูกล้องหน่อยเครื่องเล่นเกม5 บาทเฮ้ยตัวอะไรเนี่ย จ้าเอ๋สวัสดีจ้า เฮ้ยมึงเป็นใคร ที่หัวที่แม่งเลย กูทำอะไรผิดนะกูก็ทำอะไรผิดแต่กูคือพัดลมปิ้วเอ้ย มันหายไปไหน ไม่จริง อ่ะแฮ่ๆกูจะฆ่ามึงแล้วเอาเนื้อมึงมาทำไส้กรอก5 บาทกินกัน เฮ้ย ปิดม่านแม่ง ขอดูหน่อยดูใหม่หน่อยดิ ตึ๊ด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  มันจะเอ๋กันไหมน้อง เฮ้ สวัสดีจ้าแกว อะไรพิซซ่าเฮ้ยเฮ้ย อาเบะตื้อดื้อเฮ้ยนั่นมัน Ladies and gentlemen แล้วกูเฮ้มาสิ กูจะแดกหัวมึง จะ อีกูกำลังมันมาไรเดอร์เลยเนี่ยเฮ้ยมันดูกูทำไม แบล็กเมย์แม่งเลยเชี่ย กูไปละ เฮ้ยอะไรของมันนี้ กูกะจะเป็นมาร์ไรเดอร์สัก